ผมก็บอกแล้วไง ว่าผมไม่รู้เรื่องการส่งยงส่งยาอะไรนั่นเนี่ย
อย่ามาทำเฉยๆฉันจำแกได้
ผมว่าคืนนั้นเนี่ย ผู้กองจำคนผิดแล้วครับ ผมอยู่คนเดียวคืนนั้นผมนอนดูทีวีอยู่ครับ
แกมีพยานไหมล่ะ ถ้าแกมีพยานมายืนยันฉันจะเชื่อแก
ผมไม่มีพยานหรอกครับ เพราะผมอยู่บ้านคนเดียว แล้วผู้กองล่ะครับ มีหลักฐานไหม ถ้ามีก็มายืนยันได้เลยนะครับ
แกทำมาเล่นลิ้น คืนนั้นฉันเห็นแกมาส่งยาเพื่อนแกคนหนึ่ง
ผู้กองพอ
ถ้าผู้กองยังไม่ปล่อยเนี่ย ผมฟ้องผู้กองอ้วกเลยนะครับ อ้วกเป็นเลือดเลยนะ สาหัสเลยนะครับ
มันไปกินข้าวกับนายโกเมศที่ร้านนั้นครับ
อ๋อ ที่แท้แกเป็นเด็กในโกเมศนี่เอง มิน่า ทำเป็นกลาง
ผมก็ว่าผมนั่งอยู่นิ่งๆนะครับ ใครกันแน่ที่กลาง ฮะท่านรองใครกันครับ
คุณกลับไปได้แล้วคุณอำพล วันนี้เราอาจจะยังมีหลักฐานเอาผิดคุณไม่เพียงพอ แต่เราจะพยายามหามาให้ได้
อ๋อ แล้วผมจะรอนะครับผู้กอง ถึงตาคุณแล้ว
ขอบใจนะ ที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไร
ท่าทางนายก็ดูเป็นคนดี ทำไมถึงมาทำงานให้นายโกเมศ
แล้วคุณนะ มาทำงานให้เขาทำไม
หน้าที่
ส่วนผม ผลประโยชน์นะ
คุณอลิส เชิญครับ
แสดงว่าคนพวกนั้นเนี่ย คิดว่าคุณมีข้อมูลเกี่ยวกับคดีนายโกเม่จริงๆ
พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ว่าฉันไม่รู้เรื่อง แค่ทำงานนี้เสร็จฉันก็จะเลิก แต่เท่าที่ดูเนี่ย นายโกเมศมีความผิดจริง แต่หลักฐานสาวไปไม่ถึง ฉันคิดว่าเขาน่าจะมีคนในคอยช่วย ถ้าไม่ใช่ตำรวจก็อัยการ
ก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะตอนนี้ข่าวในวงในในหน่วยของผม มักจะรั่วไปเสมอ ตอนนี้กำลังหาตัวอยู่
เห็นว่านายอำพลเนี่ย ทำงานให้นายโกเมศเหรอ
ใช่ แต่ไม่แน่ใจว่าทำงานแบบไหน
งานแบบไหนน่ะล่ะ ก็ค้ายาเสพติดไง
ตั้งแต่ฉันทำงานกับนายโกเมศมา ฉันยังไม่เคยเห็นเขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย จะมีก็แต่ คดีจ้างวานฆ่านี่แหละ
วันหนึ่งคุณก็จะรู้เอง ตอนนี้ผมขอเตือนคุณไว้นะ ว่าให้อยู่ห่างนายอำพลนั้นไว้
ขอบคุณที่เตือน ฉันขอตัวกลับก่อนนะ ดึกแล้ว
ผมไปส่งนะครับ
ลอง ให้เชื่อใจ ให้รักไปด้วยใจรักจริง